สวัสดีครับเพื่อนๆมาชมไผ่รวกหวานลายเสือครับ อันนี้เพาะเมล็ด ตัวนี้ น่าจะเป็นไผ่รวกครับรวกหวานไม่ใช่รวกหวานนะครับน่าจะเป็นรวกลายเสือนี่แหละแต่ว่าเพาะเมล็ดมา ที่จริงอ่ะ เจ้าของคนขายในในเพจอ่ะเขาบอกว่า ไผ่ยักษ์น่าน เลยซื้อซื้อเมล็ดมา มาเพาะไว้ ประมาณสักเก้าสิบ เก้าสิบหรือร้อยเมล็ดนี่แหละ ซื้อมาสองถุงสองร้อยเม็ด ทีนี้ไปเพาะไว้ก็ ไว้ที่กรุงเทพ ไปไว้หลังบ้านนะหนูมากัดหมดเหลืออยู่ไม่กี่ต้นเหลืออยู่สองสามต้นก็เลยมาปลูก แต่ยังไม่ได้ชิมหน่อเลยครับ เพราะว่าปลูกไว้ก็ ไป เฝ้าร้านที่กรุงเทพ ไปทำงานที่กรุงเทพต่อ สองปี เพิ่งมาดู ก็ได้ได้แค่นี้แหละ ดูแล้วน่าน่าจะขมนะดูแล้ว เพราะว่ายังไม่ได้คัดสายพันธุ์ ปลูกร่วมกันกับ แปลงไผ่บงหวานเบอร์สองนี่แหละครับ ปลูกพร้อมกัน กับเบอร์เก้าตัวนั้น ถือเพาะเมล็ดมา เดี๋ยวพาไปดูไผ่บงหวานเพาะเมล็ดสองปี ตอนนั้นซื้อมาเป็นถุงซื้อมาสี่ถุง เพื่อนก็ขอแบ่ง ก็เลยแยกให้แล้วก็เก็บไว้สี่ถุง นี่ครับ อันนี้ไผ่บงหวานไผ่กินสดนะครับ เพาะเมล็ด สองปี ปลูกไม่ค่อยได้ดูแลไม่ค่อยได้รดน้ำก็ปลูกไว้อย่างนี้ก็ ก็โตไม่เท่าไหร่ ก็เท่ากับด้ามไม้กวาด นี่กอหนึ่ง เพิ่งมาแต่งกิ่งออก ตัดต้นเก่าออกเหลือไว้ไม่เยอะเหลือไว้สามลำสี่ลำตัวนั้นตัวนั้นหกลำ ตัวนี้สี่ลำ แต่กอนี้เยอะหน่อย แต่กอกอนี้เยอะ แทงหน่อดีตัวเนี้ย มีแต่ต้นใหม่ทั้งนั้นเลยกาบยังไม่ร่วงเลย นี่บงหวานเพาะเมล็ด ว่าจะ ว่าจะขุดไปปลูกก็ ใบยังไม่กลางเลยครับ ถ้าใบกลางอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขุดไปปลูกไปขยายอีก ถ้ามันออกเยอะก็จะขยายปลูกให้หมดเลยตัวนี้ประมาณ ประมาณแปดไร่ ขุดปลูก ไม่รู้จะดูแลไหวหรือเปล่าไม่รู้ แปดไร่ก็ไว้ทำนาสักสี่ไร่แล้วปลูกอีกสักสี่ไร่ก็ ก็น่าจะลงตัวพอดี ทีนี้เป็นสระเก็บน้ำครับสระเก็บน้ำก็ประมาณสัก งานหนึ่งครับ เพราะน้ำมันก็มี ตลอดปีครับเพราะว่าเรา เปิดจากโซลาร์เซลล์ลงมาใส่ หน้าแล้งก็อยู่ประมาณนี้ ก็ยังไม่หมดหรอกครับน้ำ คือใช้ได้ตลอดปีอยู่ นี่ปลูกกล้วย กล้วยปลูกยางนา เดี๋ยวอนาคตต่อไปแถวนี้ก็ต้องเป็นเป็นป่าบงหวานให้หมดเลย เพราะว่า ปล่อยไว้ก็โล่งๆ ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็จะทำให้มันมีประโยชน์ขึ้นมา ต้นยางนา ยังไม่ตัดหญ้าเลย มาดูอีกกอหนึ่ง นี่กอที่สี่ กอที่สี่ก็แต่ง แต่งกิ่งไปละ เหลือไว้สี่ห้าลำ อันนี้ก็แทงหน่อขึ้นมา หน่อบินแล้วครับ ลองลองชิมดูแล้วครับพอเมล็ดหวานหวานทุกกอเลยครับสี่กอ ก็ถือว่าโอเค นี่เป็นมะม่วง ปลูกจากเมล็ด พอกินเสร็จ หวานดี อร่อยก็เลยพอเมล็ดมาปลูกไว้ นี่ก็ยางนา โอ้รกไปหน่อย นี่มะพร้าวน้ำหอม ปลูกไว้เลี้ยงสระสระน้ำ นี่ก็มะม่วง มะพร้าวน้ำหอมต้นนึง ไม่ค่อยได้ดูแลครับเพื่อนๆนี้มะม่วง เป็นมะม่วงอะไรไม่รู้เนี่ย ซื้อมาจากร้านขายต้นไม้กำลังออกดอกก็นี้เขา ตอนกิ่งมา ดอกเยอะ ทางนี้ก็เป็นฝรั่งกิมจู ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยได้ดูแล ปลูกไว้สามต้น ฝรั่ง ก็จะแต่งกิ่งออกอยู่ตัวนี้ ยังไม่ได้ทำเลย โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยว วันหลังเดี๋ยวมาถ่าย ไผ่รวกหวานให้ดูอีกทีหนึ่ง หลังจากเราปลูกไปแล้ว โอเคครับผม